สวัสดีครับผม วันนี้เรามา
เหลืออีกกี่นาทีครับเนี่ย อีก3นาทีครับผม ใกล้จะเตะแล้ว อันนี้เป็นคู่ชิงจาก จีนกับยูเครนนะครับผม ดูพลังทีม ยูเครนกันหน่อย ยูเครน มาด้วยฟูล เกือบจะไอคอนกับทุกตัวเนาะ กองหลังนี่เป็นคาซิยัส เบคเกิลบาวเออร์ แคมเบล แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่เป็น เนตเวดกับปีแลสนะครับผม ใช้เทรดเกตวอลกับไจแอนท์คิลเลอร์นะ กองกลางนี่ใช้กลางรับ2ตัว แล้วก็กลางตัวบุกตัวหนึ่งนะครับผม กลางรับ2 4-4-2 มาตรฐานเลยนะ แล้วก็ใช้โรนัลโดกับลูมินิเก้นะครับผม มาด้วย ดาวมิดเดิลนะครับผม ส่วนอีกทีมเป็น ทีมจากยูเครนนะครับผม สกอร์เปียนยูเครนนะ แต่พลังเบสเนี่ยแค่ 1,030 อีกนะเนี่ย แล้วก็ จะมีไอคอนแล้วก็ตัวอีริส ทีมนี้ก็จะมาแผนด้วย 4-4-2 เหมือนกันนะครับผม 4-4-2 ดาวมิดเดิลนะ อินเนสตา ริวาโด เมสซี่ โรนัลโญ่ ไคเวิร์ด เอลแบร์นะครับผม ก็ทีมนี้จะเน้นไปด้วยตัว บาร์เซโลนาแล้วก็ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผม ก็ เราไปเข้าสนามกันเลยดีกว่า เราไปรอกันที่สนามนะครับ นี่ อีก1 นาทีนะ เรามาเข้าสนามกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ อีก1 นาทีนะครับผม ก็จะเป็นแมตช์นัดชิงเจ้าโลกนะครับผม ว่า จะเป็นยังไงนะครับผม อีก30 นาทีนะครับผม ตอนนี้ ยูเครนเข้ามาแล้วนะ ทีมสกอร์เปียนยูเครนครับ เรียกว่า ไอ้แมงป่องจากยูเครน <laughs> ส่วนจีนนี่ยังไม่เข้ามาครับผม ก็ มานะครับ เริ่มเตะแล้ว เราก็มาเข้ากันคู่แล้วนะซึ่งถ้าคุมทีมก็จะได้บูสต์อีก อ้าว ยิงเข้าไปแล้วครับ <laughs> จีนจาก ไชน่านะครับผม คันไฮดุมดิเก้ยิงเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ เรียกว่าแทบจะ ไม่ทันมองนะครับผม แล้วก็ ส่วน นี้จะเป็นรายชื่อทีมนะครับ เล่น 4-4-2 เหมือนกันนะครับผม มาดูกันต่อนะครับผม ตอนนี้ ทีมยูเครนนะยัง ตกเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่อันนี้โรนัลดินโญ่ครับ ส่งให้เลโอเนลเมสซี่ เมสซี่เพิ่งได้แชมป์โคปาอเมริกาไปนะครับผม ตอนนี้ลูมิดิเก้หลุดมาอีกแล้วครับ ส่งเข้ากลางมา เปโร ไบซีนอีกแล้ว ตาทางจะมีประตูที่2 เป็นใครเนี่ยปิแลนเนี่ยโรแบร์ปิแลนนะครับแบ็คขวา แบ็คขวานะครับผมเย็ดเค ตอนนี้ จีนนำยูเครนแล้ว 2-0 นะครับผม ยูเครนเริ่มทนไม่ไหวเริ่มแบบต้องแบบบุกหนักนะครับ แล้วก็ยูเครนปรับมาใช้ all out defense นะครับผมเรียกว่า กดรับเต็มตัวนะ แต่ว่าจีนก็ยังกองเกมบุกอย่างเดียวนะครับผม เวียนล่าส่งยาวขึ้นไปแล้ว แต่ลูกหลุดมาที่โกครับโอลิเวอร์ครานยัง เซฟบอลไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ จีนหลุดมา แล้วก็ยังตัดบอลไปได้นะครับ มีแผนดีๆ 2-0อยู่นะครับ โรนัลโด กับปูโยตัดบอลมาได้ครับส่งให้เอลแบร์ ส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้มัตเทอุสนะครับ เปิดออกมาทางด้านซ้ายให้เดอินิสตา ส่งมาที่แบ็กซ้ายจอร์ดิโอบาแล้วเปิดยาวเข้ามาให้กับ ยังตัดบอลไม่ได้นะครับผม ยูเคนี่กดลุก3แถบเลยครับแบบกูไม่ไหวแล้วกูต้องลุก เอาบาส่งให้มาอิเนสตาอิเนสตาส่งให้ริบาโดแล้วก็ ริบาโดส่งออกมาทางด้านข้างแล้วเปิดเข้ามา แล้วเป็นไง ยังเคลียร์ออกไปได้นะครับผม ตอนนี้ก็พักครึ่งนะครับผมพักครึ่งประมาณ20 วินาทีนะ ปรับแผนกันเล็กน้อยนะครับ ยังนำอยู่นะครับผม 4-4-2 เหมือนกันเลย โอ้โห <laughs> เอาละครับ 2-0 แล้ว <laughs> มีคนแซวนะครับว่าพากบอลอยู่ คุณปริญญาเบนซ์นะครับ <laughs> ตอนนี้สั่งข้าวเย็นมากินแล้วแต่ข้าวยังไม่มานะครับ ถามว่าดูแบบ 3D ได้หรือเปล่า มันจะปรับมาเป็นซีนเฉยๆนะถ้าตอนแบบ โอกาส ตอนได้ยิงนะครับผม อะไร มีคนบอกว่ากราฟบังสกอร์อยู่เออว่ะเต็มๆเลย แต่เราแก้ไม่ทันแล้ว ตอนนี้ยัง จีนนำอยู่ 2-0 นะครับผม หลุดมาเลยครับโรนัลโด โอ้ 3-0 แล้ว 3-0 แล้วแทบจะปิดเกมแล้วนะครับผม เรียกว่าปล่อยจอยได้เลยตอนนี้ บุกเข้ามาอีกครับ เรียกว่า ตอนนี้ 3-0 อยู่นะครับผม แต่จีนนี่แบบ ยังไม่ผ่อนคันเร่งนะครับ กดบุกหนักเข้าไปอีก อาราบาส่งให้เอลแบร์ อ๋ออันนี้เป็นทีมจีนนะเอ้ยทีมยูเครน บุกเข้ามาบ้าง แต่ว่าก็ยังโดนตัดไปได้นะครับผม เมสซี่ส่งให้ดิบโดส่งให้โจนี่เอลแบร์พลิกตัวแล้ว ไม่ได้ยิงครับผม เมสซี่นะครับผม เอลแบร์อีกทีเอลแบร์พลิกอีกทีแล้วยิงครับโอ้ยตอนนี้ยูเครนกลับมา ยิงเป็น3-1นะครับผม เรียกว่า เริ่มมีความหวังเล็กน้อยนะครับผม เหมือนจากที่แบบ เรียกว่ากดบุกไปบุกนะ อ๋อแล้ว UK เนี่ยปรับเป็นหน้าเป็น Attack Midfield 3 ตัวเลยนะครับผม ตอนแรกเล่นเป็น Central Midfield 2 ตัวแล้วก็ Attack 2 ตัวแต่ว่า ตอนนี้ ก็ปรับเป็นกลางรุก 3 ตัวครับได้มา1สกอร์นะครับ1ประตู เกมครึ่งหลังนี่เหมือนยูเครนจะ เริ่มครองเกมได้ดีกว่านะครับแต่เหลือเวลาอีกแค่15 นาทีเท่านั้นนะครับผมยูเครน โดนตัดบอลไปได้ครับจีนขาไฮดูมินิเก้ ส่งให้กับ ดูมินิเก้ แล้วเบิร์กแคมยิง4-1ครับโก 4-1ไปแล้ว แต่ยูเครนยังไม่ยอมแพ้ ตัดซีนมาได้แค่ จังหวะฟาวล์เฉยๆนะครับผม อันนี้อิเนสตา ส่งให้มัตเทอุสนะครับ มัตเทอุสส่งให้โรนัลโญ่ แล้วหลุดมา ดูแล้วชัยชนะน่าจะตกเป็นของจีนแน่ๆแล้วนะครับผม แต่วันนี้ก็ยังบุกไปอยู่คริสเตียโนโรนัลโด โอลิเวอร์คาน น่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมแล้วนะครับ สุดท้ายของเกม จบเกมครับผม ก็ปรากฏว่า เป็นทีมจาก จีนนะครับผม ที่ ได้แชมป์ไปนะครับผม สุดท้ายเนี่ยก็เทรดปาเข้าไปเกือบ 1,500นะครับผม โดยที่ โอกาสบุก โอกาสยิง4ครั้งเข้า4ประตูเลย นี่ก็ สรุปแชมป์เป็นของ จีนอีกครั้งหนึ่งครับ ทีมชื่อว่าโรบินนะ อ่านไม่ออกนะครับผมว่า แปลว่าอะไรนะครับผม หนึ่งก็มี กอเปียนเคนจาก ดูนะ มันชนะ นะครับผม แล้วก็ เส้นทางนะครับ ทีมจากไทยด้วยนะครับ คุณสตรานรีเจนนะครับผม แต่ว่าก็พลาดไปนะครับ คนนี้นี่มาจากประเทศไทยนะ เดี๋ยวเราไปส่องทีมมันดูอีกสักทีสิ ส่องทีมนะครับผม ครับ อันนี้เป็น ทีมที่ได้แชมป์โลกครั้งนี้นะครับผม เรียกว่า มีอะไรอ่ะ ยูเว่3ตัวเนาะ ยูเว่3ตัว บาเยิร์นนะ บาเยิร์น ก็3ตัว แล้วก็อาร์เซนอล 1 2 3 4 อาร์เซนอล4ตัวนะครับผม แล้วก็คาซิยาสอีกตัวนะ เรียกว่า แบ็กซ้ายเป็นเน็ตเวดแบ็กขวาเป็นปิเลส แต่เน็ตเวดนี่ก็เอ้ยปิเลสนี่ก็ยิงประตูได้ด้วยนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับผม แล้วก็กองกลางตัวรับนี่เป็นเปียโรกับเวียร่านะครับผม ครับ ก็ วันนี้ก็น่าจะ ขอ ผม แต่ถ้วยหน้าก็ยังมีชิงแชมป์โลกอีกนะครับ ถ้าใคร อยากลุ้นก็ไปลุ้นกันได้นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อน ไปหาข้าวกินนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย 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 อย่าลืมดูอังกฤษอิตาลีคืนนี้ด้วยครับผม